บุ๋มโพสต์ถึงคุณหญิงกอบโกย ต้องบอกเลยว่าสวยเก่งสมมงสำหรับแอนนาเสืองามเอี่ยม Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสอง สาวงามวัยเพียง ยี่สิบสาม ปีเท่านั้นเอง ท่ามกลางผู้คนแห่ร่วมแสดงความยินดีด้วยเป็นจำนวนมาก ในขณะเดียวกันก็ไม่วายเกิดกระแสดราม่า โดยมีเพจ Facebook ชื่อคุณหญิงกอบโกย ได้ออกมาโพสต์ระบุว่า ถ้าให้สปอนเซอร์จิ้มแบบนี้ก็ฝากฝังง่ายเลยค่ะ ไปดูไลฟ์หลังมง ช่วยฝากน้องกันด้วยนะคะ กันค่ะ ใครยืนด้านหลังเจใช่กรรมการไหม และโพสต์บอกอีกว่า ดีออก เอานักธุรกิจคุณหญิงคุณนาย สปอนที่ไม่มีความรู้เรื่องนางงาม มาจิ้มหน้านางงาม top สามงั้นก็น่าส่งอ้ำส่งนางเอกช่องสามส่งลูกคุณหนู ส่งอาภัสราต้องมาค่ะ สุรางแฟกเตอร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งทางด้านนางงามรุ่นพี่อย่างบุ๋มปนัดดา สุดทนได้แคปภาพมาโพสต์ลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมระบุข้อความว่า เรียนคุณหญิงกอบโกย เข้าใจว่าคุณเชียร์ใคร และแน่นอนที่คุณไม่พอใจ ที่คนที่ชอบไม่ถูกเลือก เพียงแต่สิ่งที่บุ๋มบอกไปวันนี้ว่า รอบสุดท้ายไม่ได้มานั่งให้คะแนน แต่เป็นรูปน้องสามคนที่เข้ารอบแล้วกรรมการต้องเลือกเอาว่า เขาจะได้เลือกใครได้มง เหมือนการโหวตเสียงข้างมาก ซึ่งของเวทีนางสาวไทยก็ใช้แบบนี้ เพราะคนมงมีได้แค่คนเดียว ส่วนคนที่มีผลโหวตรองลงมา ก็ได้รองตามๆกันไป แล้วถ้าคุณคิดว่ารอบสุดท้ายจะวัดกันแค่คำถามอย่างเดียว คุณต้องทำความเข้าใจใหม่นะคะ นี่คือการประกวดนางงาม ไม่ใช่การชิงทุนการศึกษา กรรมการต้องดูโดยรวมคำตอบพอใจไหม รูปร่างหน้าตาเป็นยังไง นิสัยที่อยู่หลังบ้านเป็นยังไง พี่เลี้ยงวุ่นวายหรือเปล่า โอกาสที่จะพัฒนาให้เป็นคนที่ใช่มากกว่านี้มีไหม ทุกอย่างมีผลในการตัดสินใจหมดค่ะ แต่ถ้าทางคุณหญิงยังข้องใจ สามารถติดต่อบุ๋มมาได้ ยินดีคุยจ้า ทุกปีที่มีคนได้ตำแหน่ง คนนั้นไม่ได้รับการชมเชยอย่างเดียว ย่อมมีคนตามด่าตามประชด นางงามทุกคนต้องฝ่าฟันเรื่องนี้มาหมด ถ้าผ่านจุดนั้นไปได้ หนูจะภูมิใจตัวเองมากกว่าเดิมค่ะลูก